รอบแรก
มีสมาธิดีแล้วเป็นสมาธิดี ดีน้องเรามันสมาธิดี เออยิงเลย
ตรงนี้ดูแบบดู
นี่โหแทบจะแบบดูสะกด
ระวังกล้องเนาะ แม่ไปไหนเนี่ย
แม่น่าจะไปขายหวยอยู่
แม่มาแล้ว แม่โทรสั่งเลขแล้ว
แม่แม่นี่โอเค
พร้อมเนาะ
เอามามาลูกอ่ะ
โอเคครับ
เอาโน่นโน่นอยู่กลาง
โอเคครับ
ได้ไหมคะ
แม่น้ำที่เขาเอาเลย
แล้วไม่เป็น
โอเคส้มตำปูปลาร้าของเรานี่คือสูตรเด็ด
พร้อมนะ ไปเลยเนาะ จ้า
อ่ะค่ะเอาเลยค่ะ
ไม่ได้เปิดร้านอาหาร
อ่ะพี่โน่พูดถึงการบวงสรวงนี้หน่อยละกันนะคะ
ครับสวัสดีครับนีโน่นะครับการบวงสรวงวันนี้ก็เป็นบวงสรวงซีรีส์ Naka De Salon เนาะก็ตื้นตันใจฮะแล้วรู้สึกแบบ รู้สึกดีอ่ะรู้สึกภูมิใจภูมิใจในแบบในในตัวเองก็ด้วยในทีมงานในนักแสดงรวมถึงแบบ
อืม
แบบมันมันพูดไม่ออกเลยจริงๆฮะมันแอบน้ำตาไหลจริงๆตอนแรกพูดเล่นแต่ตอนที่สวดอยู่อ่ะแอบน้ำตาไหลจริงๆฮะเห็นแววตาทุกคนแบบเฮ้ยเขาเต็มเต็มที่ตั้งใจแล้วเขาแบบเต็มใจ
อืม
ทำโปรเจกต์ร่วมกับเราแล้วมันแบบ มันมีความสุขมากๆครับใช่ครับผม
จริงๆพล็อตเรื่องมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อครับความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคแต่ว่าเราอะเอามาเล่าในรูปแบบของยุคปัจจุบันคือจุดประสงค์ของโน่โน่ตั้งใจที่จะนำวัฒนธรรมไทย
ค่ะ
มาต่อยอดมาสร้างกระแสให้กับคนรุ่นใหม่และชาวต่างชาติครับก็คืออยากส่งออกความเป็นไทยนั่นเองอยากให้ความเป็นไทยมันถูกนิยมให้มูลค่ามากขึ้นในยุคปัจจุบันประมาณนี้ครับใช่ครับผม
อย่างพี่แตนก็คือ
ค่ะ
ร่วมแสดงด้วยไหมคะหรือว่า
นิดหน่อยค่ะก็ต้องช่วยนะคะช่วยกันนะคะช่วยลูกนะคะ
เออ
เดี๋ยวก็
อย่างพี่แตนช่วยเรื่องบทอะไรด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
ก็ช่วยกันดูค่ะเราก็ช่วยกันทุกอย่างเลยไม่ว่าจะนักแสดงไม่ว่าจะบท
ผมแม่ช่วยทุกอย่างเลยฮะแม่ช่วยตั้งแต่เสิร์ฟน้ำยัน
อะไรล่ะ
นับเงินช่วยทุกกระบวนระเบียบนิ้วจริงๆใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้พูดถึงคู่พระนางทั้งสองคู่หน่อยได้ไหมคะ
โอ้มาใกล้ๆเลยลูกว้าย
โอ้โห
ตายแล้วลูก
แรงฮะคู่พระนางคู่ของผมแรงนิดนึง ใช่ครับ
ทำไมพี่สาว
ฤทธิ์มีฤทธิ์
นิวพัทไม่ตั้งดีๆคะ
คู่พระนางผมมีฤทธิ์นะครับบอกไว้ก่อนเลย
ค่ะ
บอกไว้ก่อนเลยว่า ถึงทุกวันนี้ยังยังตื้นตันใจไม่หายนะครับคือรู้สึกเหมือนแบบตัวเองแบบทำบุญมาเยอะมีบุญมากจริงๆที่ได้แบบพระนางคู่นี้มาและได้มาเป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังไม่เลิกชมอ่ะจริงๆถามพ่อถามแม่ได้เลยกลับไปทีไรคือชมพระนางให้พ่อแม่ฟังทุกวันคือแบบ มันมันมันรู้สึกชอบภูมิใจและสัมผัสได้ว่าเขาจริงใจและเขาเต็มที่กับงานเรามากๆเลยครับ
จริงๆพอมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องพญานาคพอแล้วที่เราเลือกคู่พระนางเนี่ยก็เลือกจากที่น้องเขามีความเชื่อเรื่องพญานาคอะไรด้วยไหมคะ
อ่า เบื้องต้นผมไม่ไม่ทราบนะแต่ว่าผมก็มีการอธิษฐานมีการขอพรเหมือนกันบอกว่าให้ปู่ช่วย casting ให้หน่อย <laughs> คือผมงานโหลดมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วปู่อยากปู่ชอบใครช่วยผม
ค่ะ
cast หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ช่วยให้ผมรู้สึกหรือว่าแบบให้โอกาสหรือจังหวะเราเราเข้ากันได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ โหเกินคาดบอกเลยครับว่าเกินคาดครับผม
ค่ะอ่ะอย่างน้องวอครับพออ่านบทแล้วเป็นยังไงบ้าง
หุยสนุกผมว่าเป็นเรื่องที่แนวใหม่มากๆ ใช่ครับ แล้วก็คือนั่นแหละเป็นวัฒนธรรมไทยอ่ะที่เป็นความเชื่อแล้วก็บวกกับ
ยุคปัจจุบัน
อะไรที่มันตลกด้วยแล้วก็บวกยุคปัจจุบัน
ตลก อ่าครับ
คนจะไม่เคยเห็นแน่นอนว่าความเชื่อในยุคปัจจุบันมันเป็นยังไง มันเป็นแนวใหม่มากๆเลยฮะ
แล้วปกติเรามีความเชื่อด้วยไหมคะเหมือนสายมูด้วยไหมคะปกติอะเรา
ปกติใช่ไหม
เรามูไหมแบบเพราะเราในฐานะคนรุ่นใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เรามูไหม
ผมไม่ค่อยเชื่อนะ เพราะว่าชาวราศีเมถุนน่ะเขาไม่เชื่ออะไรง่ายๆหรอก
อ่าฮะ
อ้าวแต่
ใช่ ผมไม่เชื่อ
สิ่งที่คุณอ้างนี่มันชัดๆเลยนะ
แต่ อ่า
แต่เธอยอมรับ
ผมไม่เชื่อแต่เราเชื่อ
แต่ยอมเล่นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะเห็นเราเห็นบทเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจมากๆครับ
ค่ะ
แล้วก็บทคืออ่านบทแล้วคือชอบตั้งแต่ชื่อเรื่องเลยนะ ตอนแรกอ่านเป็น
ค่ะ
Naka De Salon
อ๋อ
อ่าแต่ว่ารู้เป็นนาคาก็แบบเออรู้สึกว่าเฮ้ยมีความเล่นกับความเชื่อกับยุคปัจจุบันมากๆก็เลยน่าสนใจมาก
อ่ะแล้วน้องจีนล่ะคะลูกคือเราแบบมีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับ
ใกล้ๆเดี๋ยว
พญานาคหรือว่าอะไรอย่างนี้ไหมเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็โดยส่วนตัวก็เคารพนับถือท่านอยู่แล้วค่ะแล้วก็หนูเชื่อว่ามันเป็นจังหวะจริงๆเนาะพี่โน่เพราะจริงๆหนูต้องกลับเกาหลีแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อยู่ดีๆก็มีสายโทรเข้ามาว่าแบบให้มาดูตัวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปุ๊บปั๊บไม่เกินหนึ่งเดือนก็คือถ่ายเลยอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ แล้วพอตอนเราอ่านบทตอนแรกเลยอ่ะกับตัวละครที่เราได้รับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ฟังจากที่พี่โน่เล่าก็รู้สึกว่าสนุกแล้วก็ค่อนข้างรู้สึกว่าตัวละครตรงกับตัวหนูมากเลย
ค่ะ
เหมือนเล่นเป็นตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ
เหมือน character ตรงกัน
character ตรงกัน
ค่ะอ่ะอย่างนุ่นล่ะคะ
เฮ้ยมาค่ะมาเลยนิ
เอ้ ย นิตา
ต้า
เปลี่ยนชื่อใหม่เพื่อเรื่องนี้เลยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยนชื่อก็ก็ก็รู้อยู่แล้วว่าร้อยเปอร์เซ็นต์บวกมูแน่นอน
เออคือเราสายมูเต็มตัว
ค่ะยอมรับเลยค่ะ
อย่างนี้พอเราได้อ่านบทเรื่องนี้กับ character ของตัวเรามีความเชื่อมโยงคล้ายคลึงยังไงไหมคะ
เป็นคนตรง
ค่ะ
ตรงเหมือนกันกับ character ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ค่ะเป็นคนตรงเลยค่ะ
ก็บทก็จะมีความโดดเด่นนิดนึงเขาบทเดียวเขารับทั้งนางรองทั้งตัวร้ายทั้งคู่แข่งทั้งเพื่อนนางเอกอยู่ในตัวเดียวเลย
ค่ะ
รับจบเลย
ใช่ครับ
รับจบ
รับจบเลย
รับจบเลย
เลย
ค่ะ รับจบคนเดียวมาตลอดค่ะ
ใช่ครับ คนเดียวเลย
ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่ท้าทายสำหรับเรา
ค่ะ
ค่ะอ่ะอย่างน้องล่ะคะเรื่องนี้รับบทเป็นอะไรยังไงคะ
ครับ ก็รับบทเป็นเตชินครับ ก็เป็นอ่าช่างตัดผมที่เป็นแบบมืออาชีพแล้วก็เป็นเจ้าของร้าน จริงๆแอบอยากจะบอกว่าเป็นตัวแปรของเรื่องเรื่องนี้เลยก็ได้ครับผม
ค่ะ
ก็ถือว่านี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างท้าทายครับ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่มารับบทนำหลังจากที่เราอาจจะมีโอกาสได้ไปจอยๆหรือไปแบบร่วมแจมๆกับซีรีส์หรือละครมาหลายเรื่องครับผม อันนี้ก็เป็นบทนำครั้งแรกครับ
แล้วเรากดดันไหมคะพอมันเป็นบทนำครั้งแรกอะไรเงี้ย
กดดันไหม กดดันครับแต่ว่ารู้สึกแบบมันเป็นความกดดันแบบดีใจนะรู้สึกว่าเหมือนเราจะได้มีโอกาสได้เติบโตในอาชีพนักแสดงแล้วก็หน้าที่การงานครับ
แล้วเราทำการบ้านเพิ่มขึ้นไปไหมคะ
โอ้โหแบบหนักครับหนักแบบสุดๆแบบจากปกติก็ที่เราเล่นเรื่องก่อนๆใช่ไหมครับก็ว่าทำแล้วอันนี้ก็ต้องแบบคูณสิบคูณร้อยไปเลยเพราะว่ามันมีความแบบด้วยความที่เป็นบท character หลักเราก็จะต้องทำความเข้าใจว่าตัวละครตัวนี้เป็นยังไงพื้นเพเขาเป็นยังไงแล้วก็มีความใกล้เคียงหรือว่าต่างจากเราตรงไหนครับ
ผมว่าพื้นฐานของตัวละครทุกตัวมันจะมีความ surreal อยู่ทำให้นักแสดงต้องทำการบ้านหนักทำการบ้านหนักประมาณหนึ่งเลยครับเพราะว่าอาจจะหาเล็บดูจากที่อื่นไม่มีด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ครับ
แต่คู่นี้ได้เป็นแม่ลูกกันเนี่ย
อ้าวแม่ลูก
ดูหน้าแม่กับหน้าลูกเนี่ย
แม่ลูกคู่แย่งซีน
ขายมาก
อ่ะอย่างนี้ในเรื่องรับบทเป็นอะไรคะ
เป็นนักสืบครับผมชื่อซอสครับ
ค่ะ
แล้วก็ character ก็จะมีความแบบซับซ้อนเพราะว่าเป็นอาชีพที่ทั้งนักสืบด้วยแล้วก็มีเป็นเชฟด้วยครับผม
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็นี่ครับอันนี้
เขาเป็นคู่หูกับพระเอกนะฮะคู่หูกับน้องวอใช่ครับ
ค่ะไอ้อีกท่านละคะเอาฝั่งนู้นฝั่ง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ครับ
พี่บอมครับ
มาตรงไมค์เลยลูกมาตรงไมค์เลย
รับบทเป็นแลนครับผม
ครับ
เป็นแลนครับ
character เป็นยังไงคะ
character คือเป็นเป็นเป็นผีครับ
ได้เป็นผีเหรอ
ผีอะไรยังไงคะ
spoil ไม่
เราเป็นดวงวิญญาณที่ต้องการความช่วยเหลือครับเราเลย
เขาไปมาเป็นผีตัวหอม
ค่ะน้องข้างหลังนะคะ
น้องคิม
สูงยาวไปเลย
เนี่ยครับพี่
ค่ะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นมิมิกค่ะ ก็จะเป็นเจ้าของธุรกิจบอกได้ใช่ไหมพี่โน
บอกได้
ค่ะใช่ใช่เป็นตัวดำเนินเรื่องค่ะ
ก็เป็นไฮโซเซเลบที่ทำให้เกิดวงการการแข่งขันต่างๆในเรื่องราวเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเรื่องราวของร้านซาลอนกับในเรื่องของนาคามันมีความเชื่อมโยงกันยังไงคะในเรื่อง
เออผมแค่เอาตรงมันมันเชื่อมแบบเชื่อมลึกมากฮะเชื่อมลึกมากเอาเอาจริงเรื่องนี้มันก็จะมีหนึ่งก็คือพญานาคครับเดิมทีท่านเป็นเทพที่ชอบในเรื่องของความสวยความงามอยู่แล้วเป็นเทพที่มีความตรงกับเรื่องของการแสดงด้วยความสวยความงามศิลปะต่างๆใช่เราก็เลยแบบเฮ้ยแล้วยุคปัจจุบันน่ะมันจะมีความสวยความงามอะไรที่เราจะเอามาเล่นและถ่ายทอดได้เราก็มองเฮ้ยร้านเสริมสวยเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบฐานทัพฐานหนึ่งสำหรับกลุ่มคนที่เขามีความนับถือพญานาคนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
แน่นอนว่าวันนี้พอบวงสรวงกลางน้ำมีพญานาคแม่แตนก็มีการล้วงไข่ล้วงตัวเลขยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยไหมคะแม่ตอนล้วงอะไรอย่างเงี้ย
พิธีวันนี้มีดูดวงด้วยแม่
ยังไงนะ
แม่ไม่ได้ล้วงค่ะน้องเขาล้วงแม่
อุ้ยน้องเขาล้วง
ไข่น้องเขาล้วงไข่
จริงๆแม่ก็แม่ก็เชื่อเรื่องพญานาคยังไงคะถึงได้ล้วงมาดีอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เชื่อค่ะเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะเรื่องอย่างนี้
ไม่ได้องค์ลงตอนล้วงไหมคะ
อ๋อมีนิดหน่อยค่ะแต่ไม่รู้องค์ไหนนะคะ แม่ชอบค่ะ
ตอนล้วงได้เลขอะไรคะแม่
น้องน้องได้เลขอะไรลูกน้องบอล
น้องบอลเป็นคนล้วงเหรอ
ได้เลขห้า
น้องเลขห้า
จริงๆได้เลขห้า
น้องจีนได้เลขอะไรคะ
เลขห้า
ห้า
ห้ากับห้าแล้วแล้วมีน้องอีกคนนึงบอกว่าขออีกเบอร์หนึ่ง